ถ้าให้ผมต้องพกเลนส์เดียว และต้องเล่าเรื่องทั้งหมดจาก location เดียว ผมจะทำยังไง ผมเลือก Sigma ยี่สิบสองร้อย เลนส์เดียวตอนนี้ที่ยืดหยุ่นที่สุด ที่ระยะ ยี่สิบ มิล ผมได้ฉากกว้าง เห็นรายละเอียดรอบๆ แต่พอซูมเข้าไปเท่านั้น background ก็ละลายจนแบบดูโดดเด่นออกมา แล้วที่ระยะใกล้เริ่มที่ ยี่สิบแปด มิล ยังทำอัตราการขยายได้ถึง หนึ่งต่อสอง ไปจนถึงระยะ แปดสิบห้า มิล และระยะ สองร้อย มิล อัตราการขยายอยู่ที่ หนึ่งต่อสาม เหมือนมีเลนส์กึ่ง macro ติดมาด้วยในตัวเดียว นี่แหละความอเนกประสงค์ที่แท้จริง จาก ultrawide ยี่สิบ มิล ไปจนถึง tele สองร้อย มิล น้ำหนักเบา auto focus ไว มันเลยไม่ใช่แค่เลนส์สำหรับการถ่าย แต่คือเลนส์ที่อยู่กับทุก moment บางทีผมไม่ต้องวิ่งหาหลายสถานที่ เลนส์เดียวที่ทำให้ location เดียวดูใหม่ทุกครั้ง นี่แหละ Sigma ยี่สิบสองร้อย เอฟ สามจุดห้า อเนกประสงค์ในทุกการเดินทาง